Hello World สวัสดีสวัสดีชาวโลกทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเด็กน้อยเกมเมอร์เช่นเคย วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้าจุดสอง นะครับ เอาชีวิตรอดกัน ก็เริ่มใหม่หมดเลยนะครับสำหรับตอนนี้ ก็ เป็นชื่อโลกครับ โลกเนี่ยชื่อโลกนะครับ เราจะสร้างตามคตินิยมของเยอรมันนะฮะ ก็คือ เราเป็น caster ใช่ไหมครับ ก็ตั้งชื่อว่า caster ไว้ก่อนครับ แล้วทีนี้ เวลาลงท้ายทางเมืองที่เยอรมันนะครับ มันจะลงท้ายด้วยคำว่า berg คำว่าเรียนะครับ เราจะตั้งชื่อว่าแคสเตเรียนะครับ ก็คือแปลตามภาษาตรงตัวว่าดินแดนแคสเตอร์นะครับ สำหรับอย่างอื่นตรงนี้นะครับ ก็คืออันนี้ก็คือ สร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ เช่นพวกหมู่บ้าน dungeon อะไรอย่างนี้ ไซโลก default ปล่อย seed ก็คือ ในการสร้างโลกก็ปล่อยทิ้งไว้ สุดโกง เราจะไม่โกง หีบ เราจะไม่หีบ หีบก็คือโกงอย่างหนึ่งแหละ Survivor เอาชีวิตรอดมาตรฐาน เริ่มไปเลยครับ แล้วก็ loading world สร้างดินแดน นะครับ ก็ จะแนะนำนะครับสำหรับ คนที่เริ่มเล่นตอนแรกๆนะครับสำหรับในช่วงนี้ ก็เกมนี้ก็ นานแล้วเหมือนกัน ก็ ตัวเกมจริงๆก็เจ็ดปีแล้ว เดี๋ยวนะ ก็คือสภาพโลกที่ generate มานะครับ ขออนุญาตใช้ เอฟ สาม นะ เอฟ สาม คือมันจะเป็น debug screen นะครับ เอา not responding โอเคครับ เนี่ยครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ ในสภาพนี้ครับ เอฟ สาม ก็คือ debug screen นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นก็ดูได้นะครับ การ control นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็แค่กด W A S D นะครับสำหรับการ control ก็ control นะครับ ก็ เราจะทำตาม achievement นะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวกันเลยนะฮะ achievement ที่จะดูก็คือให้กดไปที่ escape แล้วดู achievement นะฮะ ก็คือตอนแรกให้กด E นะฮะ เราจะเล่นตาม achievement ไปก่อนนะครับ skin เราจะได้เป็น skin Alex นะครับ Alex Mercer ตอนนี้ก็ กระโดดนะครับ ใช้ space bar แล้วก็ shift ซ้ายใช้ย่อ แต่ ผมสลับกัน ให้เป็น F และเปลี่ยนของนะฮะ ก็ กด F แต่ผมสลับเป็น shift ซ้ายของรูๆนะฮะ นี่ครับ ย่อ มาเป็นซ้ายย่อ เอาย่อ ย่อย่อ เพื่อไม่ให้พูดพร่ำทำเพลง ตัดไม้เลยครับท่านผู้ชม โอเค ตัดอย่างนี้ครับ เขาเรียกว่าตัดขั้นเทพนะฮะ ก็เริ่มซีซั่นแรกในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้าจุดสอง อย่างเป็นทางการนะครับ ตอนแรกก็ตัดไม้ด้วยมือเปล่าไปสิครับ ได้ไม้มาเอาการเหมือนกัน ช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยสนใจอะไรนะ นะครับ ตัดไปเรื่อยๆเลยครับ ช่วงแรกๆเอาสักไม่กี่ต้นก็พอ ให้พอทำของอะไรก็ได้ ทีนี้ครับเราได้ไม้มาแล้วนะครับ ก็กด E นะครับ เพื่อเข้าสู่เมนู Inventory นะครับ ก็จะมีให้ใส่เสื้อผ้า มีโล่นะครับ โล่นี่เพิ่งเพิ่มเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับผม ก็ก่อนแรกนะครับ เราจะเอาไม้นี้นะครับ ปรับเปลี่ยนเป็น plank ก็คือคลิกขวาไม้ลงไปในช่อง crafting อันเดียวนะ แล้วก็คลิกออกมานะครับ จริงๆ เพื่อความรวดเร็วให้กดอย่างนี้ครับ กด shift นะครับ ทำโต๊ะครับ ทำอย่างนี้ครับผม เอาไม้วางสี่อัน ไม้แปรรูปนะฮะ แล้วก็ได้ crafting table มา ก็หาจุดที่เหมาะสมในการวางด้วยนะฮะ โอ้ ดินแดนแห่งนี้สวยงามจังเลย สวยงาม สวยงาม โอเคนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ได้ตัว craft นะครับ จะสังเกตได้ว่าในตัวเราเราจะ craft ได้สี่ช่อง ส่วนในนี้จะ craft ได้เก้าช่อง ก็รู้ๆกันอยู่ สำหรับคนที่เล่นแล้วนะครับ ก็หวัดดี คุณหมาป่า อีหมาตัวนี้นะครับ เราจะต้องใช้กระดูกในการต้อนมานะครับ ซึ่งกระดูกก็หาได้จากโครงกระดูกที่ยิงธนูได้ ยิงปิ้วๆนะฮะ ทีนี้เราได้ไม้มาแล้วนะครับ แล้วก็ทำเครื่องมือพื้นฐานก่อนก็คือสิ่งที่ก่อนที่จะมีเครื่องมือนะครับ มันจะต้องทำการทำเป็นแท่งไม้ก่อน ซึ่งเป็นด้ามถือเครื่องมือนะฮะ ก็คือใช้ไม้สองอันวางข้างบนนี้นะครับ ก็จะได้สติ๊กมานะครับ แล้วนี้ เครื่องมือที่สำคัญช่วงแรกๆก็คือเนี่ยครับ สิ่งที่เรียกว่า pickaxe นะครับ โอเค เราไปขุดเหมืองนะครับ pickaxe นี้เอาไว้ทำอะไรครับ คำตอบคือเอาไว้ขุดหินนะครับ ก็ โอ้โห ดงหมา เอาชีวิตรอดกับหมู่หมา Survive with the wolf โอ้ what does the fox say โอ้ ตรงนั้นมีหินนะฮะ ก็ แต่ช่วงนี้ก็ ตรงนี้เป็นภูเขาด้วย ก็หลายคนสำหรับเกมเมอร์หลายคนก็จะอยู่บ้านใต้ดินกัน เราก็จะอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะว่ามันจะฟาร์มหินได้ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ เราได้ pickaxe มาแล้วนะครับ แล้วก็ขุดรูไว้ก่อนนะครับ ช่วงแรกๆ จะเอาหันไปทางไหนดี หันไปทางทะเลนี่แหละ สวยดี ตรงนี้คือทรายนะฮะ ทรายมันหล่นได้ ระวังทรายหล่นทับนะฮะ คือน้ำลายแป๊บนึง โอเคนะฮะ โอเค จุดตรงนี้แหละครับ จุดยุทธศาสตร์สวยงาม หันหน้าไปทางแม่น้ำนะฮะ นะครับ เอามือขุดดินได้เลยครับ อ่านะครับ ขุดไปสักพักก็จะเจอสิ่งที่เรียกว่าหินนะฮะ หินก็เอา pickaxe ไม้ที่เรา craft ไว้เมื่อกี้ก็ไปขุดเลยครับ ครับ ก็ขุดได้รูสักนิดนึงนะครับ ขุดปัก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 แปก ก็จะได้ cobblestone นะครับ ก็คือหินที่ขุดแล้ว นี่นะครับ ขุดมาสักนิดนึงนะครับ ช่วงแรกๆก็ไม่ได้ยากอะไร แต่เล่นไปเล่นมา เดี๋ยวก็รุ่งนะครับ ได้พื้นที่มาสักหน่อยนึงนะครับ โอเค จากนั้นก็ไปแย่งเอากล่องครับจากนี้มานะฮะ เรามีหินแล้วนะครับ เราก็เห็นต้นไม้ตรงมันรกนะครับ เราก็ทำขวานได้นะครับ ขวานก็คือเอาไม้เอาหินเอาแร่อะไรก็ได้วางไว้อย่างนี้สามอัน หรือจะวางไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ จะได้ขวานหินมา แล้ว หนึ่งจุดเก้า นะครับ อัปเดตก็คือมันจะเนี่ยครับ มันจะมี cooldown ของ จะสังเกตตรงตรงกลางไอ้นี่นะฮะ เฮ้ย แอปเปิล ครับ ตอนนี้เราก็เล่นอยู่ในโหมด normal ก็ยังไม่ต้องล็อก เผื่ออยากจะไฟกับพวกซอมบี้ ช่วงแรกๆผมก็ peaceful แหละ peaceful ก็คือโหมดสงบสุขไม่มีซอมบี้อะไรแต่ประการใดนะครับ ก็เห็นต้นไม้ก็เฮ้ยตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นนะครับ ไอ้สีส้มๆนะครับเขาเรียกฟักทองนะ เอาไปทำฟาร์มได้นะครับ ไปเอามาก่อน รู้สึกโลภ <laughs> โอ้โห ตรงนั้นก็เป็นภูเขาหินนะครับ ก็ใช้พาร์เกอร์อูลงน้ำ ช่วงแรกๆพยายามอย่าวิ่ง มันจะมีแถบหิวนะครับ ก็แถบเลือดอยู่ข้างล่าง ก็ใช้อะไรขุดก็ได้ แต่ใช้ขวานดีกว่า เพื่อความรวดเร็วนะครับ ได้มาจำนวนหนึ่งแล้ว ก็กลับไปที่ฐานที่มั่นของเรา เนี่ยครับ กินแล้วเพิ่มได้ครับ เพิ่มสองแถบความหิวนะครับ ที่จะเป็นรูปเนื้อนะฮะ กลับไปที่บ้านกันก่อนนะครับ ก็ไปตัดไม้นะไม้ก็จะไม่ได้มีแค่ชนิดเดียวนะครับ ไม้ที่ผมตัดมาแรกๆ อันนี้คือโอ๊กนะ อันนี้นะครับก็คือไม้เบิร์ชนะครับ ก็ไม่รู้ก็ดูดู Google ได้ เสิร์ช Google ได้นะฮะ ก็โอเค มี Apple นะฮะ Apple สองอันแน่ คืนนี้รอดปะเนี่ย น่าจะรอดอะ ก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆยิ่งโล่งเวลาเราตีเราจะเห็นซอมบี้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะครับ ข้อดีก็คือ พยายามอยู่ตรงจุดเกิดเพราะว่าถ้าเราตายแล้วเราไม่มีเตียงเราจะสามารถยนวนมาที่จุดเกิดได้นะฮะมาเกิดที่จุดเกิดได้ ตรงตรงนี้เขาเรียกว่า spawn chunk นะฮะ นะครับอันนี้ต้นไม้ใหญ่ปล่อยเขาไว้ก่อน ต้นไม้ใหญ่มันเยอะ เดี๋ยวว่างๆค่อยมาตัดแล้วกัน โอ้ยอันนี้ก็ใหญ่ ช่างมันอันนี้น่าจะเตี้ย โชคดีที่ผมปรับกราฟิกแฟนซีเอาไว้ กราฟิกสำหรับกราฟิกนะครับแฟนซีคือมันจะใบไม้มันจะโปร่งๆนะ แต่ถ้า fast คือใบไม้จะทึบ ทึบอึบอึบไปเลยครับ โอเค ก็ตัดไปหน่อยหนึ่งแล้วล่ะ โล่งเหมือนกัน ต้นไม้ตรงหน้าบ้านได้ไม้พอสมควร ไม้นะครับอ้อเอาไปทำฐานได้นะครับฐานที่ทำได้ก็คือ charcoal นะ สังเกตได้ว่าดวงอาทิตย์ก็ใกล้ๆจะตกดินลงไปแล้ว นะครับ ก็ต้องทำการขยายที่อยู่อาศัยหรือที่ฝรั่งเรียกกันว่า shelter นะครับ ก็ขุดรูอย่างเงี้ยครับมันจะฟาร์มหินไปได้ด้วย ก็คือกลางวันตัดไม้กลางคืนขุดหินนะก็ไม่ได้ยากอะไรสำหรับทฤษฎีนี้ ขุดไปเรื่อยๆนะครับก็ พอได้พื้นที่สักหน่อยก็วางกล่องครับลงไปดังปัก จากนั้นนะครับก็เอาไม้นะครับก็คือเราจะเอาไม้มาทำประตูนะครับซึ่งเวอร์ชันใหม่นะมันต้องใช้ไม้ชนิดเดียวกันแล้วก็เวลา craft ทีมันจะได้ประตูสามอันนะครับก็ถือว่าคุ้ม โอเค วางไว้ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันเพื่อความสวยงาม โอเคนะครับก็โอ้ยไม้ลุไม้ลุไม้ร่วงไม้ร่วง sapling ก็เอาไว้ปลูกต่อก็คือกิ่งพันธุ์ก็เก็บแอปเปิลไว้ด้วยเอาไว้กินได้ ซึ่ง Minecraft ก็มีข้อแปลกอย่างหนึ่งก็คือตัดต้นโอ๊กได้แอปเปิล แปลกไหม มันเหม่งเหม่งยังไงอยู่นะ กลับไปที่บ้านก่อนนะครับแล้วก็ นะครับ สำหรับ ทำฟาร์มนะครับช่วงแรกๆก็ หญ้าก็ทุบหญ้านะครับทุบหญ้าพอทุบไปทุบมามันก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า seeds เจ็ด จุด ห้า เอฟ เอ็ม นะครับอันนี้ไม่ได้โฆษณานะฮะ มาครับ ตรงนี้ก็ sapling นะครับ ก็สังเกตได้ว่ามืดแล้วนะฮะ ตกพุดพุด โอ้ ได้ ได้ซีดมาอันหนึ่ง สองอัน ข้าวมันต้องใช้เมล็ดสามอันเลยนะครับ ในการ มืดละ ทุบหญ้าสักหน่อยนึง ก่อนที่จะเข้าบ้านไปขุดหินต่อนะครับ ตรงนี้ก็คือบ้านครับ อุปกรณ์ที่ใช้ทำฟาร์มนะครับก็คือจอบนะฮะ ก็คือจะใช้ไม้สองอัน stick สองอัน แล้วก็วัสดุอุปกรณ์สองอันนะครับ ก็ได้ achievement time to farm มานะฮะ ก็เอา ข้อดีก็คือให้ควรทำติดติดน้ำไว้ก่อนนะฮะ อันนี้เมื่อกี้ตีผิดก็ขอโทษด้วย ตอนนี้นะครับมันก็มืดมาก อุปกรณ์ที่ใช้ทำฐานก็คือเตาเผานะครับ เตาเผาก็คือใช้หินแปดอัน cobblestone นะฮะ ก็ได้ furnace มานะฮะ ก็จะได้หัวข้อร้อนๆนะครับ ครับ นะครับ ก็จะได้ furnace มานะครับ ก็คือวิธีทำถ่านก็ไม่ได้ยากอะไรครับ เอาเชื้อเพลิงนะครับ เชื้อเพลิงก็คือไอ้พวก sapling นี่ก็จะประมาณ ศูนย์จุดห้า stick ก็ ศูนย์จุดห้า อันนี้ หนึ่งจุดห้า อันนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็ทำไปสักหกอัน หกอันนะครับ ก็สิบสองอัน โอเคนะครับ ก็ทำไป บ้านเราก็สว่างขึ้นนะฮะ แล้วก็ขุดหินข้างบนต่อไป ก็ไม่ได้อธิบายอะไรมากก็ Survive in First Night ได้อย่างปลอดภัยนะฮะ นะครับ เนี่ยก็เลยสิ่งที่เรียกว่า charcoal นะฮะ ก็คือที่อยู่ในพวกยาสีฟันนะครับ พวกอะไรที่เอาไว้ดับกลิ่นได้ แต่ใน Minecraft ก็คือเอาไว้ทำคบไฟนะ ในบ้านหนึ่งอัน นอกบ้านหนึ่งอัน ดูซอมบี้ดิ โอ้ย โอ้ย ไม่มีเว้ย ปาก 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 ปากให้ทั่ว โอเคนะครับ บ้านก็ลง แล้วลมก็แรงนะฮะ สักครู่นะฮะนะครับ เมื่อกี้เก็บผ้านิดหน่อย ลมมันแรงนะฮะ ก็เอาเฮ้ย ก็เสร็จแล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ก็ไปละบาย แล้วมาดูกันซิว่าพรุ่งนี้เราจะทำกันยังไงนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับโอ้โหเอา